แบบจำลองสารเคมีรั่วไหลโดยใช้โปรแกรม Aloha และ Google Earth โดยในแบบจำลองครั้งนี้นะคะ เราจะหยิบยกจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นจริงณโรงงานผลิตถุงพลาสติกย่านแสมดำ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ข้อมูลจากแหล่งข่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ณ โรงงานผลิตถุงพลาสติกซอยบางกะดี สามสิบสอง เขตบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยในเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ สารเคมีที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องก็คือเอทิลอะซิเตต เราจะนำข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ไปกรอกในโปรแกรม Aloha เพื่อใช้ในการคำนวณ แล้วจากนั้นเราจะใช้ร่วมกับโปรแกรม Google Earth เพื่อแสดงผลลงในแผนที่นะคะ โดยสมาชิกของกลุ่มดิฉันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะคะ คนแรกคือดิฉันนะคะ นางสาวแรกขวัญ จันทร์เจริญ จะเป็นผู้นำเสนอในช่วงต้นและก็กล่าวสรุปในช่วงท้ายค่ะ คนที่สองนะคะ นางสาวกนกพรมาลัยค่ะ จะเป็นผู้สอนการใช้งานโปรแกรม Aloha ร่วมกับ Google Earth นะคะ คนที่สามค่ะ ชไมพร คามตะศิลา จะเป็นผู้สอนการแปลผลที่ได้จากการคำนวณจากโปรแกรม Aloha และ Google Earth นะคะ
ค่ะ ต่อมาเป็นในเรื่องของโปรแกรม Aloha นะคะ ก็เลือก Location ค่ะ เลือก Location เป็นบางขุนเทียนค่ะ แล้วกด Select ค่ะ ถัดจากนั้นเราไป Set up ในเรื่องของวันที่กันต่อค่ะ วันที่ตั้งเป็นวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง ค่ะ สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้วันที่กันแล้ว เราก็มา set up สารเคมีกันต่อค่ะ สารเคมีตรงนี้เราเลือกเป็น Pure Chemical เนาะ แล้วก็เลือกสารเคมีที่เราต้องการจำลองสถานการณ์ ในที่นี้เราเลือกเป็น Ethyl Acetate ค่ะ เมื่อเลือกสารเคมีได้แล้วให้กด Select ค่ะ จากนั้นเรามา set up บรรยากาศณวันนั้นกันค่ะ User Input ใส่ความเร็วลมเท่ากับ สอง ค่ะ แล้วก็ใส่ทิศ สี่สิบห้า หรือว่าเป็น เอ็น อี ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่สภาพพื้นผิวเป็นในเมืองเนาะมีอาคาร แล้วก็สภาพเมฆปกคลุมบางส่วนค่ะ จากนั้นใส่อุณหภูมิเป็น แปดสิบหก ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ปริมาณความชื้นปานกลางค่ะ กดโอเค ค่ะ ต่อมาเรามา setup ขนาดของแท้งกันนะคะ เลือก setup แล้วก็เลือกแท้ง ขนาดของแท้งเราเป็นแนวนอนค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ ความยาวแท้งเท่ากับ ห้าจุดสามสอง กดโอเคนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นเลือกปริมาณของเอ่อแท้งหรือความจุแท้งเป็น หนึ่งจุดแปดห้า ค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จจากนั้นเราจะ set scenario นะคะ จำลองสถานการณ์นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมี สาม สถานการณ์ด้วยกัน คือ หนึ่ง เอ่อ ถังรั่วแต่ไม่เกิดเพลิงไหม้นะ สอง ถังรั่วแล้วเกิดเพลิงไหม้ สาม ถังรั่วแล้วเกิดการระเบิดนะคะ ในที่นี้เราจะเซตเหตุการณ์ที่สองเนาะ จากนั้นกดโอเค จากนั้นเซตเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เป็น ห้า เนาะ แล้วก็ เอ่อ ความสูงจากระดับพื้นที่มีการรั่วไหลนะ เท่ากับ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นเราเลือก Display Threat Zone ค่ะ เพื่อแสดงผลและตั้งค่า Level of Concern ค่ะ เป็น สิบ กิโลวัตต์ต่อตารางเมตรนะคะ แล้วก็ ห้า กิโลวัตต์ต่อตารางเมตร แล้วก็ สอง กิโลวัตต์ต่อตารางเมตรค่ะ ก็จะได้มาเป็น footprint หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ เอ่อ export ไฟล์ตัวนี้นะคะ ไปใช้กับ Google Earth เนาะ ก็เลือกไฟล์ export Google Earth ค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์เป็น เค เอ็ม แอล นะคะ ใส่ latitude longitude นะคะ เข้าไปเป็น สิบสาม สามหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ latitude longitude สามารถเช็ค เอ่อ location ได้จาก เอ่อ Google Earth นะ แล้วก็เอาข้อมูลตัวเลขตัวนั้นมากรอกลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราเลือกทิศเสร็จแล้วเราก็กดโอเคค่ะ ระบบก็จะให้เราเซฟไฟล์ เค เอ็ม แอล นะคะ ก็ตั้งชื่อแล้วก็เลือก เอ่อ โฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟไว้เก็บไว้นะคะ จากนั้นกดเซฟค่ะ
โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการสรุปผลนะคะจากโปรแกรม Google Earth นะคะ ก่อนอื่นก็ทำการเปิดนะคะโปรแกรม Google Earth ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็คลิกเลือกตรงไฟล์นะคะ แล้วก็กดเปิดนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟเอาไว้นะคะ แล้วก็กด Open นะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะปรากฏเป็นหมุดนะคะ ขึ้นในแผนที่ของเรานะคะ เป็นหมุดตรงจุดที่เรานะคะให้ทำการวิเคราะห์ว่าบริเวณนี้เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ ซึ่งบริเวณพื้นพื้นที่ใน Google Earth นะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นด้วยกัน สาม พื้นที่หรือว่า สาม area ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจะเป็น area สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ สำหรับ area สีแดงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ จะได้รับพลังงานความร้อนนะคะ ที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ภายในเวลา หกสิบ วินาทีนะคะ พื้นที่ห่างออกมานะคะก็จะเป็นพื้นที่สีส้มนะคะ ซึ่งพื้นที่สีส้มเนี่ยผู้ที่อยู่บริเวณนี้หรือว่าประชาชนรอบข้างที่อยู่ในบริเวณสีส้มเนี่ยก็จะทำให้ นะคะได้รับพลังงานความร้อนที่ทำให้เกิดการเบิร์นนะคะของอวัยวะนะคะหรือว่าผิวหนังนะคะระดับสองนะคะภายในระยะเวลา หกสิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของพื้นที่สุดท้ายนะคะคือพื้นที่สีเหลืองนะคะสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีเหลืองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์หรือว่าประชาชนรอบข้างนะคะที่อยู่ในแอเรียสีเหลืองเนี่ยก็คือจะได้รับพลังงานความร้อนนะคะที่จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดนะคะภายในเวลา หกสิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะคะสำหรับพื้นที่ทั้งสามพื้นที่นะคะของบริเวณที่เกิดเหตุในส่วนของเอทิลอะซิเตตนะคะรั่วไหลพร้อมกับเกิดไฟไหม้นะคะ โอเคนะคะสำหรับการจำลองต่อมาก็จะเป็นการจำลองในกรณีที่เกิดสารเคมีรั่วไหลแต่ว่าไม่ได้เกิดไฟไหม้หรือว่าไม่ได้มีการระเบิดนะคะก็จะมีสาม area เช่นเดียวกันมีสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองสำหรับสีแดงนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่าความเข้มข้นของสารเคมีสูงสุดในบรรยากาศที่เชื่อว่าถ้าประชาชนนะคะได้รับสารนี้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะไม่เกิดอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตนะคะในส่วนของ area ต่อมาก็จะเป็นสีส้มนะคะซึ่งเชื่อว่าค่าความเข้มข้นของสารเคมีสูงสุดในบรรยากาศที่เชื่อว่าถ้าประชาชนสัมผัสไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะก็จะไม่เกิดอันตรายที่ร้ายแรงนะคะจนทำให้เกิดอาการที่ไม่สามารถกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะคะหรือว่าอันตรายอื่นๆที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้นะคะแล้วในส่วนของ area สุดท้ายก็คือ area สีเหลืองนะคะซึ่ง area สีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นค่าความเข้มข้นสูงสุดในบรรยากาศที่ประชาชนได้รับสารไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ยังไม่เกิดในส่วนของอาการต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะคะหรือว่าเพียงชั่วคราวหรือว่า ได้กลิ่นฉุนที่รุนแรงนั่นเองนะคะ โอเคนะคะก็สำหรับในส่วนของการจำลองกรณีที่ เอทิลอะซิเตตนะคะเกิดการระเบิดก็จะมีสาม area เช่นเดียวกันมีสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองสำหรับสีแดงนะคะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนที่อยู่บริเวณนี้จะทำให้เกิดการเสียชีวิตนะคะจากพลังงานจากการระเบิดได้ภายในหกสิบวินาทีสำหรับสีส้มนะคะก็คือประชาชนที่อยู่บริเวณนี้จะสามารถเกิดไฟไหม้ระดับสองภายในหกสิบวินาทีและในส่วนของ area สุดท้ายสีเหลืองประชาชนที่อยู่บริเวณสีเหลืองนี้ก็จะทำให้เกิดการเจ็บปวดได้ภายในเวลาหกสิบวินาทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ตัวโปรแกรม Aloha ยังสามารถใช้ควบคู่กับตัวโปรแกรม Map อื่นๆ นอกจาก Google Earth ได้อีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม MARPOT ค่ะ ให้ไปเลือกคำว่า Sharing เลือกคำว่า MARPOT Go to Map โดยตัวโปรแกรม MARPLOT นะคะ จะต้องทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน ติดตั้งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะปรากฏแมปตามนี้เลยนะคะ จากนั้นให้ไปคลิกที่รูปโลโก้ Aloha เลือก Set Source Point ค่ะ ก็จะปรากฏ Heat Zone ต่างๆขึ้นมานะคะ ตามรูปแบบที่เราได้กำหนดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถนำรูปแบบพื้นที่การกระจายตัวของสารเคมีเข้ามาใช้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับกลุ่มเราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ ในการสาธิตการใช้งานโปรแกรม Aloha ค่ะ พวกเราทั้งสามคนก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ